สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนล่าง เลขเด่นสองตัวของแอดกรมเกตนุชสูตรนี้ ของอาจารย์งวดก่อนคำนวณได้หนึ่งกับหก ก็มีเลขหกนะครับที่ไปบนทุกท่านหวยออก แปดหกเจ็ดสองแปดงวดก่อนผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่ไปฟังทางขวาทุกท่านอาจารย์ให้มาแล้ว เดินดีบนล่างแบบสองตัวงวดใหม่คำนวณได้ศูนย์กับห้าทุกท่านศูนย์กับห้า ตอบก็แคปหน้าจอเอาไปนะครับเก่งกันดู วันที่ก็อยู่ด้านบนนะครับ หนึ่งทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกรมใบนี้สูตรสิบหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัว งวดก่อนแนวทางของอาจารย์มีเลขเจ็ดเข้าหลักหน่วยนะครับแล้วก็มีหลักร้อยแถมมาด้วยทุกท่าน ห้างวดหลังสุดนะครับเข้าสี่หลุดหนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ศูนย์หนึ่งสองสามนะครับศูนย์หนึ่งสองสาม ตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปทุกท่านไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับสูตรคำนวณ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น สี่ตัวสูตรเลขตารางของ เอส บี เอ็น วาย งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์มาสองตัวนะครับ มีหกกับเจ็ดทุกท่านที่มานะครับหวยออกแปดหกเจ็ด แนวทางของอาจารย์เดินดีอยู่นะครับสูตรนี้ สูตรใหม่นะครับขออภัยงวดใหม่สูตรของอาจารย์คำนวณได้หนึ่งหกเจ็ดเก้าทุกท่านหนึ่งหกเจ็ดเก้า ตามนี้ครับแคปหน้าจอไปทุกท่านบางงวดก็มาสองตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวของแอดนางฟ้า งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นหลุดนะครับไม่มีแปดหกเจ็ด สองงวดหลังสุดหลุดทุกท่านห้างวดหลังสุดเข้าสามหลุดสอง งวดใหม่ใบนี้นะครับอาจารย์คำนวณได้สามสี่เจ็ด ตามนี้นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด่นบนแบบสามตัว คำนวณได้สามสี่เจ็ดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นมาครบบนของแอดใบนาด งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่อทุกท่าน มาครบนะครับมีหกมีเจ็ดแล้วก็มีแปดครับ หวยออกแปดหกเจ็ด หลังจากงวดก่อนหน้านั้นแนวทางของอาจารย์มาไม่ครบนะครับ ขาดเลขสี่ไปทุกท่านงวดที่ออกศูนย์สี่หนึ่ง ห้างวดหลังสุด แนวทางของอาจารย์หลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา เด่นครบบนของอาจารย์ได้ ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้าทุกท่าน ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ตัวดับของอาจารย์ก็คือ สองกับห้าทุกท่านสองกับห้า วันที่อยู่ตรงนี้ หนึ่งทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแนวทางครบบนของแอดใบนาดนะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดบนเลขเด่นสามตัวของแอดหลวงปู่ชัย งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่านไม่มีแปดหกเจ็ดนะครับมีสองหลุดลงไปล่าง สถิติห้างวดหลังสุด หลุดไปหนึ่งนะครับเข้าสี่ งวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สองทุกท่านเลขติดบนนะครับเลขเด่นสามตัว มาลุ้นกันแนวทางของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหม คำนวณได้ ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สอง ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดหลวงปู่ชัยใบนี้เป็นข้อมูลชุดคู่โต๊ดนะครับมีแนวทางมาให้ หกคู่หกชุดด้วยกัน มีศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามชุดนี้วางไว้ที่ตำแหน่งคู่หลังนะครับ อีกสามชุด มีแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองอาจารย์วางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้านะครับ ด้านล่าง เป็นสูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ศูนย์ สี่ แปดทุกท่านศูนย์ สี่ แปด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสอนอล่างเลขเด่นสองตัวของอาจารย์งวดที่ผ่านมา อาจารย์ให้แนวทางสอนอล่างมานะครับคำนวณได้ศูนย์กับหกหลุดทุกท่านไม่มีสองแปดนะครับ มีหกหลุดขึ้นไปบน งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับเพิ่มเติมก็ จะเป็นแนวทางเด่นสอนอบนล่างทุกท่าน งวดใหม่สูตรนี้คำนวณได้สี่กับแปดนะครับ แนวทางของแอดหลวงปู่ชัย ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง เจ้าแห่งเลขวิ่งนะครับแนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา วิ่งบนตัวเดียวของอาจารย์งวดที่ผ่านมาได้เลขสองทุกท่านหลุดนะครับ สองหลุดลงไปล่าง สถิติก็ตามที่เห็นเลยทุกท่าน งวดใหม่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคำนวณได้เลขหกนะครับได้เลขหก ไปเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางอะไรก็ได้นะครับขอให้มีสองนะครับงวดก่อน สองก็ลงไปล่างทุกท่านหวยออกสองแปด งวดใหม่ได้เลขหกนะครับได้เลขหก ตามนี้ทุกท่าน หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางของเจ๊ไลไลพัทยา อีกสูตรหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นแนวทางสูตรเลขดึงเด่นนะครับเลขเด่นสองตัว งวดที่ผ่านมากลับมาเดินต่อนะครับ ตัวเลขของอาจารย์ที่คำนวณได้ก็คือสามกับหก หกไปบนทุกท่าน หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไป งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวาทุกท่าน หนึ่งทับเก้า สองพันยี่สิบสี่ เลขดึงเด่นของอาจารย์ได้ศูนย์กับแปดนะครับศูนย์กับแปด จัดไปครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางหลักร้อยนะจ๊ะแนวทางของแอดคนบนฟ้าพารวย งวดที่ผ่านมามีเลขแปดนะครับแปดเข้าหลักร้อย ห้างวดหลังสุด หลุดไปหนึ่งนะครับเข้าสี่ งวดใหม่คือใบนี้ทุกท่าน หนึ่งทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรคำนวณหลักร้อย ของอาจารย์ได้ห้าแปดเจ็ดสี่ เก้าศูนย์หกหนึ่งนะครับ ห้าแปดเจ็ดสี่ เก้าศูนย์หกหนึ่งแอดคนบนฟ้าพารวย ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณหลักร้อยของแอดรัตนชัยนะครับ แนวทางของอาจารย์ให้มาจริงทุกท่านสองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดที่ผ่านมามีเลขแปดนะครับเข้าหลักร้อยหวยออกแปดหกเจ็ดสองแปด งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลขศูนย์ทุกท่านงวดที่ออกศูนย์สี่หนึ่ง งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับหนึ่งทับเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สูตรคำนวณหลักร้อยของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก แปดนะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก แปดทุกท่าน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณหลักร้อยของแอดหนึ่งวิภาคงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้านะครับมีเลขแปด งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับมีเลขศูนย์ สามงวดหลังสุดเข้าทั้งหมดทุกท่านใครถามหามาแล้วนะครับใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์งวดใหม่ได้หนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ แนวทางหลักร้อยสองสูตรแอดหนึ่งวิภาคได้ตัวชนตัวเด่นสามตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางร้อยบนของแอดกัปตันงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์นั้นมีเลขแปดทุกท่าน งวดใหม่หนึ่งกันยายนหกเจ็ด อาจารย์คำนวณได้แปดศูนย์สามนะครับแปดศูนย์สาม ต่อมาก็จะเป็นสูตรคำนวณสอนบนของอาจารย์นะครับ คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่ง แนวทางของแอดกัปตันอีกสูตร ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นหน่วยบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดซันนะครับสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมก็ลงให้ทุกท่านใบฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ หกเจ็ดแปดศูนย์ทุกท่านปรากฏว่ามาครบบนเลยนะครับ งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วทุกท่านใบฝั่งทางขวา ชอบแนวทางของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดเลยทุกท่านเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์สูตรนี้ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดอาจารย์คำนวณได้แปดเก้าศูนย์สองนะครับแปดเก้าศูนย์สอง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสอนบนเลขเด่นสี่ตัวของแอดวานงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับไม่มีแปดขออภัยไม่มีหกเจ็ดนะครับมีแปด หลุดไปหลักร้อย สองงวดหลังสุดมีเข้ามีหลุดทุกท่านงวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายอาจารย์คำนวณได้สาม สี่ ห้า แปดนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับใบนี้เด่นสอนอบนหนึ่งกันยาหกเจ็ด มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับข้อมูลล่างของอาจารย์ งวดใหม่คำนวณได้สามสี่เจ็ดเก้าทุกท่านสามสี่เจ็ดเก้า สำหรับแนวทางงวดก่อนหลุดนะครับสำหรับสูตรล่าง ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง ล่างชุดสรุปของย่าโมออกศึก สูตรคำนวณของอาจารย์ได้สองหนึ่งห้าสามทุกท่านสองหนึ่งห้าสาม แนวทางงวดก่อนไม่เจอนะครับ หนึ่งกันยาหกเจ็ด ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างสี่ตัวนะครับเน้นหลักสิบ งวดที่ผ่านมาทุกท่านแนวทางของอาจารย์กลับมาเดินต่ออย่างสวยงามนะครับมาสองตัวกันเลยทีเดียวเชียวมีสองกับแปด หลังจากงวดก่อนหน้านั้นหลุดไปทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับสูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นตัวเดิม ก็คือสองสี่แปดห้าทุกท่านสองสี่แปดห้า ตามนี้ครับแนวทางเด่นล่างแบบสี่ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างสองสูตร ของอาจารย์วันชัยทุกท่านงวดที่ผ่านมาได้ตัวชนสองตัวเป็นตัวเด่นนะครับคือศูนย์กับแปด แปดมานะครับงวดก่อนหน้านั้นได้หกกับแปด หกมานะครับงวดที่ออกสี่หก งวดใหม่ไปฝั่งทางขวาทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์สองสูตร ชนกันได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับก็คือเลขเก้าทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางของอาจารย์วันชัยทุกท่าน เด่นล่างงวดใหม่ ได้เลขเด่นตัวเดียวก็คือเลขเก้ามาลุ้นกันเก้าจะมาไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยล่างของอาจารย์นะครับ สูตรคำนวณได้เลขเด่นตัวเดียวสูตรนี้งวดก่อนของอาจารย์ผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลขแปดทุกท่าน งวดใหม่ได้เลขเก้านะครับแนวทางสิบหน่วยล่าง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแต้มนะครับลงให้ด้วยกันเลยทุกท่านแต้มล่างของอาจารย์วันชัย คำนวณได้ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดทุกท่าน ศูนย์หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปด วันที่ก็อยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ